วันนี้แก้วจะพาทุกท่านมารับชมการตีเมืองหลวงแคนของแก้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน นี่คือเมืองหลวงแคนของแก้วนะครับตอนนี้ก็มีสุดสัปดาห์ปล้นสะดมนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปได้เล่นได้นะครับแคนที่แก้วเจอนะครับเป็นแคนอาหรับนะครับโดย แคนของแก้วนะครับก็ตีมาถึงปล้นสะดมที่ 20 แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาตีกันเพื่อนของแก้วนะครับทำการตีหุบเขาพ่อมดไปแล้วตีค่ายคนเถื่อนไปแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วจะมาตียอดเมืองหลวงกัน ก็สอดแนมก่อนเลย โดยที่เหลือนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยอาวุธที่เหลืออยู่นะครับก็จะเป็นเครื่องยิงหอกครับ2ป้อมตรงนี้เลยนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีป้อมพุ และด้านล่างนะครับก็จะมีทางฝั่งของป้อมหอคอยพ่อมดครับแล้วก็ปืนใหญ่หลายลำกล้องครับมีป้อมมอต้า แล้วก็ป้อมหอคอยระเบิดนะครับซึ่งเดี๋ยวเรา จะมาโจมตีกันนะครับโดย การที่แก้วจะเข้านะครับแก้วจะทำการใช้ ยักษ์ครับลงไป2ตัวตรงนี้นะครับแล้วก็ จะทำการใช้เพิ่มเลือดตรงนี้เลยนะครับจากนั้นเราปล่อยธนูครับลงไปโจมตีกับป้อม1 2 3นะครับแล้วก็ใช้มินเนี่ยนลงไปก็น่าจะเก็บ3ดาวได้นะครับโดยที่เราจะ save ให้ได้มากที่สุดเลย เอายักษ์ไป2ตัวนะครับแล้วก็เอามินเนี่ยนไป3แล้วก็เอาธนูนะครับไป5นะครับซึ่งเหลือพื้นที่อยู่5ช่องนะครับสามารถที่จะใช้ บอมเรียนได้นะครับก็ใช้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการใช้เพิ่มเลือด บันทึกนะครับแล้วก็โจมตี โอเคเราจะเข้านะครับโดยตรงนี้นะครับอาจจะใช้เพิ่มเลือดก็ได้นะครับหรือไม่ใช้ก็ได้ แก้วมองว่าแก้วจะใช้เพิ่มเลือดนะครับเพื่อที่จะเยียวยา ก็ปล่อยลงไป1ขวดครับแล้วก็ปล่อยซุปเปอร์ยักษ์ลงไป2ตัวนะครับตรงนี้เลย โอเคซุปเปอร์ยักษ์จะเข้าไปนะครับมีระเบิดยางครับแต่เราก็สามารถที่จะเยียวยาได้นะครับก็จะเข้าไปได้ดีเยี่ยมเลย จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการใช้ธนูลงไป ก็รอแป๊บหนึ่งโอเคยักษ์จะออกมานะครับแล้วก็เราจะใช้ธนูครับลงไป เพื่อที่จะเก็บ สิ่งก่อสร้างตรงนี้นะครับไม่ให้มันโจมตีได้ โอเคธนูจะตายลงไปนะครับเราปล่อยธนูลงไปเพิ่มนะครับอ๋อธนูตายนะครับแก้วลงได้ไม่ดี ยักษ์มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรอให้ยักษ์ก่อนละกัน แล้วก็จะให้ป้อมพ่อมดครับพังลงไปก่อน เพื่อที่จะโจมตีได้ดียิ่งขึ้น โอเคยักษ์จะเข้าไปที่ปืนใหญ่และลำกล้องครับเดี๋ยวเราจะโจมตีกัน ได้ไหมไม่ได้นะครับก็ใช้ธนูลงไป เพื่อที่จะโจมตีด้านล่างเลย และธนูจะเข้าไปโจมตีกับ ระเบิดอากาศนะครับก็สามารถที่จะโจมตีได้และเราจะปล่อยมินเนี่ยนเข้าไปนะครับเมื่อทางฝั่งของ อาวุธที่โจมตีอากาศได้พังลงไปหมดแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะปล่อยมินเนี่ยนเนี่ยไปเก็บกวาดได้นะครับเดี๋ยวแกจะลงให้ชมกัน ก็ปล่อยไปก่อนหนึ่งค่ายนะครับเพื่อที่จะเทคกับดักครับเผื่อว่ามีกับดักครับเราจะได้ปลอดภัย แล้วก็จะโจมตีนะครับเพื่อที่จะไม่เสียเวลานะครับแก้วจะลงให้หมดเลย เราจะได้ไวๆนะครับแต่ถ้าผู้ชมเหลือทหารไว้นะครับมันก็จะมีโบนัสให้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ 70-80 นะครับก็สามารถที่จะ รับได้กันเลยอ่ะปล่อยคนเถื่อนนะครับไปด้านขวา คนเถื่อนก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะ <coughs> ลงมาด้านล่างครับเพื่อที่จะโจมตีนะครับ เราก็จะได้ เหรียญ ปล้นสะดมนะครับเมื่อจบ สุดสัปดาห์ปล้นสะดมนะครับตอนนี้เราจะได้ทองคำเมืองหลวงมานะครับที่สามารถที่จะเอาไปอัปเกรดเมืองหลวงได้ทันทีเลย โอเคจบไปที่3ดาว 100% เต็มนะครับแก้วทำมาได้เพิ่ม 35% นะครับแล้วก็ความเสียหายทั้งหมดนะครับคือ 100% เต็มแก้วได้โบนัสมา 45 นะครับ แล้วก็จบสุดสัปดาห์ปล้นสะดมไปอันที่ 20 ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อนะครับโดยรอบนี้นะครับแก้วเจอกับแคนเรดคาเมรอนนะครับเราจะเข้าไปกัน ก็สอดแนมก่อนเลยนะครับ ผังที่เจอนะครับเป็นผังที่เขา ยังไม่ได้จัดนะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแก้วจะบอกนะครับว่าตียังไง ซึ่งการที่แก้วจะเข้านะครับแก้วจะเข้าทางฝั่งของ ด้านซ้ายนะครับเจาะเข้าไปก็จะเจาะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ยักษ์มาจากด้านบนลงไปก็ได้นะครับซึ่งการที่แก้วจะเข้านะครับแก้วจะใช้คนเถื่อนครับลงไปโจมตีกับเครื่องยิงหอก แล้วก็จะทำธนูครับโจมตีกับเครื่องยิงหอกแล้วก็ปล่อย ฐานเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาโจมตีกัน ตอนนี้ต้องใช้ยักษ์เยอะหน่อยนะครับเราเอา ซุ่งไปนะครับแล้วก็ใช้ ยักษ์ไป เราได้8ใช่ไหมเราเอาธนูไป2ครับแล้วก็เพิ่มเลือดครับบันทึกเลย แล้วก็โจมตีเลยนะครับเช็คให้ชัวร์ครับว่าเราได้เอาทหารครับมาครบแล้วหรือยัง ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะปล่อยซุงลงไปนะครับก็ปล่อยซุงลงไปตรงนี้เลย มันจะมีกับดักครับถ้าเขายังไม่ได้จัดบ้านนะครับแล้วเราก็ ปล่อยธนูปล่อยลงไปไม่ได้นะครับแก้วกาผิดนะครับเราใช้ ซุปเปอร์ยักษ์ลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยซุปเปอร์คนเถื่อนลงไป ใช้เพิ่มเลือดนะครับลงไป1ขวดเลย โอเคจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะเข้าไป เราจะรอแป๊บหนึ่งเนาะ ปล่อยธนูลงไปหนึ่งข้างนะครับเพื่อที่จะโจมตีด้านบน โอเคซุปเปอร์ยักษ์จะเข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยที่อันตรายก็จะเป็นซุปเปอร์พ่อมดครับที่โจมตี ซุปเปอร์ยักษ์เข้าไปนะครับแล้วก็จะลงมายังไง ยักษ์น่าจะตายลงไปนะ แก้วมองว่าเราควรที่จะทำการใช้ อาธนูครับมันไม่เข้าไปด้านในแก้วจะให้เข้าไปโจมตีกับป้อมปืนใหญ่แล้วก็เครื่องยิงหอกครับที่อยู่ด้านบน โอเคยักษ์เข้าไปนะครับแล้วก็ป้อมซุปเปอร์พ่อมดครับก็โจมตีได้ดีเลย อย่าโจมตีมาที่ธนูนะ เพราะว่าธนูกำลังหลอยอยู่นะครับอีกนิดเดียว เราโจมตีมาได้ถึง 50% แล้วนะครับถึงครึ่งหนึ่งแล้วก็ถือว่าดีเยี่ยมเลย โอเคดูเหมือนว่าป้อม หอคอยพ่อมดนะครับจะพังลงไป ถ้าเราเหลือยักษ์อยู่นะครับก็จะไปด้านขวา แล้วก็ธนูครับออกมาด้านล่างถือว่าดีเยี่ยมเลย ซึ่งเราได้มาแล้วถึง 60% นะครับก็เยอะมากๆเลยต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าเราจะต้องใช้ยักษ์ที่มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีอาวุธที่โจมตีทางอากาศได้เยอะนะครับเราไม่สามารถที่จะใช้มินเนี่ยนเข้าไปได้ ก็เราจะใช้ยักษ์ครับหรือเราจะใช้ คนเถื่อนลงไปก็ได้นะครับซึ่งแก้วจะใช้ซุงไป1อัน โอเคธนูของแก้วนะครับอยู่ไหนเอ่ยอ๋อมาเคลียร์ด้านบนครับถือว่าดีเยี่ยมเลย ก็จะโจมตีไปนะครับแล้วก็จะไปด้านขวาซึ่งน่าจะตายลงไปนะครับเพราะว่าตรงนี้มีอาวุธที่หนักเลยนะครับอย่างเช่นปืนใหญ่หลายลำกล้องครับก็จะยิงมาอย่างโหดเลยธนูค่อยๆเคลื่อนที่ไปนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ไป ก็จะไปด้านขวามือนะครับ โอเคเครื่องยิงหอกครับยิงมา แล้วป้อมปืนใหญ่หลายลำกล้องนะครับก็ยิงไปซุปเปอร์พมดซัดทีเดียวนะครับตายเกือบหมดเลย สรุปว่าตอนนี้นะครับเราจบไปที่2ดาว 71% นะครับเดี๋ยวเราจะมาโจมตีกันก็จะทำการโจมตีนะครับโดยเราจะทำการใช้ทางฝั่งของ ยักษ์ลงไปนะครับโดยเราจะปล่อยยักษ์ลงไปนะครับที่เครื่องยิงหอกครับแล้วก็จะปล่อยไปด้านบน ซึ่งเราอาจจะใช้ธนูลงไปได้นะครับซึ่งธนูแก้วจะเอาไป2ค่ายที่เหลือจะเป็นยักษ์กับคนเถื่อนนะครับเดี๋ยวเราจะใช้กัน ก็ธนู2ค่าย คนเถื่อนเอาไป4แล้วก็ซุง1ครับแล้วก็ยักษ์ โอเคน่าจะพอแล้วนะครับเราใช้เพิ่มเลือดนะครับส่วนใหญ่เนี่ยหลายท่านจะลืมเพิ่มเลือดนะครับก็ให้เอาไปด้วย ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการใช้ยักษ์ลงไปก่อนครับก็ปล่อยลงไป 1 2 3 4นะครับแล้วก็ปล่อยซูเปอร์คนเถื่อนครับลงไป หมดเลยละกัน และแก้วจะใช้เพิ่มเลือดครับลงไปตรงนี้ เพื่อที่จะเยียวยาครับโอเค เราทำการใช้ธนูครับลงไปด้านซ้ายเพื่อที่จะโจมตีกับป้อมหอคอยพ่อมดครับอย่างน้อยได้1ป้อมก็ดีเลยเรามีซุงครับสามารถที่จะใช้ได้ก็ใช้ไปนะครับแล้วปล่อยซุปเปอร์คนเถื่อนลงไปนะครับแก้วมองว่าซุปเปอร์ยังครับเราไม่ต้องลงแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับสามารถที่จะโจมตีได้เลย โอเคนี่ก็จะมาเก็บ3ดาวนะครับเราก็จะทำการโจมตีได้ ก็จะได้ไปนะครับโดยเราได้โบนัสมา66ทองคำเมืองหลวงครับถือว่าเยี่ยมเลย แก้วตีไปน่าจะ4ตาแล้วนะครับเหลืออีก3ตาเหรอครับเหลืออีก3ตานะครับที่เรามาชมกันคลิปนี้ก็ยาวๆเลยครับยังไงใครที่ว่างนะครับสามารถที่จะมารับชมกันได้นะครับ ต่อไปนะครับเราไปที่ค่ายคนเถื่อน ค่ายคนเถื่อนนะครับจะตียังไง อันนี้นะครับก็น่าจะจัดนะ ก็ยากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเข้ากัน แกจะดูก่อนนะครับว่าเราจะเข้ายังไงได้บ้าง เราสามารถที่จะเข้าไปนะครับโดยมีป้อมมอต้านะครับคุมด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับซึ่งเราจะเจาะเข้าไปยากครับถ้าใช้ฐานที่เป็นพื้นดินเนี่ยจะโจมตีอย่างหนักเลยนะครับซึ่งการเข้านะครับแก้วมองว่าเราจะเข้านะครับโดยแก้วจะทำการใช้ยักษ์เนี่ยลงไปนะครับทางฝั่งของ แก้วมองก่อนนะครับ แก้วจะปล่อย ยักษ์ลงไปนะครับทางด้าน นี้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปแล้วเราใช้เยียวยาตรงกลางครับตรงนี้เลยที่บ้านนะครับแล้วก็จะใช้ยักษ์ลงไป แก้วมองว่าใช้ยักษ์หมดเลยก็น่าจะดีนะเลยตาเราค่อยมาเก็บเนาะโอเคเราจะใช้ ยักษ์หมดเลย แล้วก็ปล่อย ซูเปอร์คนเถื่อนไปด้วยนะครับใช้เพิ่มเลือดไป1ขวด กดโจมตี โอเคเราใช้เพิ่มเลือดครับลงไปที่ว่าการเขตครับแล้วก็ใช้ยักษ์ลงไปหมดเลย ยักษ์จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะใช้ คนเถื่อนลงไปด้านขวา ยักษ์จะเข้าไปนะครับที่เพิ่มเลือดโอ้มีกับดักด้วยนะครับดักหน้าเลย ได้ไหม โอเคยักษ์เข้าไปแล้วนะครับก็จะเข้าไปโจมตีกับทางฝั่งอาวุธด้านในนะครับเราเอายักษ์มาหมดเลยก็ค่อนข้างที่จะเถื่อนเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับมีป้อมหอคอยระเบิดมาสามารถที่จะโจมตีแบบกระจายได้นะครับซึ่งยักษ์จะได้รับความเสียหายหมดทุกตัวเลยอันนี้ก็คือเขาจัดมาดีนะครับจัดมาดีชื่นชมเลยนะครับ อยากจะเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปแก้วมองว่าเราอาจจะควรที่จะเอาธนูมาเพิ่มนะครับเพื่อที่จะเก็บสิ่งก่อสร้างครับยักษ์อาจจะเยอะพอแล้วนะครับถ้าเรามีธนูมาโจมตีสิ่งก่อสร้างครับเราจะเข้าไปได้ง่าย โอเค อยากจะมาด้านล่างครับซึ่งอยู่ในรัศมีของน้ำยาเพิ่มเลือดนะครับก็จะเข้าไป ยักษ์จะโจมตีไปที่ป้อมพุนะครับที่อยู่ด้านล่าง เราได้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่โจมตีอาวุธนะก็ถือว่าเยอะเลยเราจะเข้าต่อไปนะครับตรงนี้แก้วมองว่าเราสามารถที่จะใช้มินเนี่ยนนะครับเข้าไปโจมตีได้ เรามาดูกันครับว่าจะเข้ายังไง ก็จะทำการใช้ เดี๋ยวเราไปสอดแนมก่อนครับก็สอดแนมนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับเราสามารถที่จะเจาะเข้าไปได้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับป้อมมอต้ามันจะมีรัศมีอยู่นะครับมันจะโจมตีด้านในไม่ได้นะครับที่อยู่ใกล้ๆกับอาวุธมันนะครับซึ่งเราสามารถที่จะปล่อยยักษ์เข้าไปได้เราควรจะใช้เพิ่มเลือดตรงนี้นะครับยักษ์อาจจะต้องมีหลายตัวหน่อยนะครับเพื่อที่จะโจมตีได้เดี๋ยวแก้วขอลองใช้ แก้วขอดูป้อมหอคอยระเบิดก่อนครับว่าตอนทำลายตอนตายนะครับมันจะเสียหาย ไป300หน่วยนะครับฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้คนเถื่อนลงไปได้นะครับแก้วเอามินเนี่ยนไป1ค่ายเอาไป2ค่ายแล้วกันนะครับแล้วก็ใช้ยักษ์ แล้วก็ใช้คนเถื่อนครับลงไป5ค่ายแล้วกันแล้วก็ใช้เพิ่มเลือดนะครับกดบันทึกเลย แล้วก็โจมตีนะครับซึ่งเราจะเข้านะครับเดี๋ยวเราจะใช้มินเนี่ยนนะครับลงไปด้านบนก่อนเลยไม่รู้ว่ามีกับดักไหมนะครับแล้วก็ใช้เพิ่มเลือดนะครับลงไปตรงนี้1ขวดปล่อยซุปเปอร์ยักษ์ลงไปนะครับเพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็จะรอแป๊บหนึ่ง เราปล่อยซุปเปอร์คนเถื่อนนะครับเข้าไปเพื่อที่จะเก็บสิ่งก่อสร้างครับลงไปด้านบนไม่ต้อง ก็ปล่อยลงไป โอเคเรามีเพิ่มเลือดอยู่2ขวดนะครับที่ลงไปแล้วนะครับเราใช้มินเนี่ยนลงไปได้ไหมคิดว่าอย่างนะครับพอมีป้อมพุอยู่ อยากจะเข้าไปนะครับตอนนี้เราก็น่าจะเก็บทางฝั่งของ3ดาวได้นะครับก็ด่านนี้นะครับมักจะโจมตีใช้2ตานะครับก็จะโจมตีได้เลย โอเค เราจะโจมตีต่อไปนะครับเราใช้มินเนี่ยนลงไปด้านบน ก็จะโจมตีไปที่ กระท่อมนะครับมุงหลังคานะครับที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็จะเข้าไป โอเคเรียบร้อยนะครับจบมาที่3ดาวนะครับเราลากไปถึง 62% เลยนะครับก็ได้โบนัสมา83ทองคำเมืองหลวงครับ เดี๋ยวเราจะมาชมตาสุดท้ายกันต่อนะครับซึ่งแก้วจะต้องมาชมยอดเมืองหลวงนะครับซึ่งอยู่ด้านบนเลย เราจะเข้านะครับโอ้ยากเลยนะครับอาวุธอยู่ด้านในหมดเลย ถ้าเราจะเข้านะครับเราอาจจะโจมตีทางฝั่งของด้านในได้นะครับโดยแก้วมองว่าตรงนี้นะครับมันมีป้อมที่โจมตีแบบกระจายเราอาจจะเข้าทางด้านขวาครับจะเข้าไป ซึ่ง ซึ่งก็ยากเลยนะครับซึ่งถ้าเราปล่อยยักษ์ไปนะครับมันอาจจะมาด้านซ้ายนะครับที่ป้อมปืนใหญ่นะครับเพราะว่ามันไม่มีกำแพงกั้นอยู่ฉะนั้นครับเราอาจจะทำการใช้ธนูลงไปได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันแก้วมองว่าแก้วจะใช้ธนูลงไปนะครับทั้งหมด5ค่าย ปล่อยยักษ์ลงไปแล้วก็ปล่อยคนเถื่อนลงไปนะครับใช้เพิ่มเลือดบันทึก โจมตีเลย โอเคเราจะใช้เพิ่มเลือดนะครับลงไปตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ปล่อย ธนูลงไปนะครับตรงนี้เลย ก็จะโจมตีได้นะครับปล่อยซุปเปอร์ยักษ์ลงไป2ตัวนะครับแล้วก็3ตัว โอ้ ปืนใหญ่และลำกล้องนะครับมันยิงมาที่ธนู ยักษ์จะเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็เข้าไป แล้วปล่อยธนูเข้าไปนะครับด้านซ้าย ด้านขวาเพื่อที่จะเปิดทางครับยักษ์จะเข้าไป โอ้ไปถึงบ้านครับป้ามันยิงมานะครับเป็นเหมือนป้อมอินทรี เราใช้ธนูครับลงไปโจมตีกับปืนใหญ่หลายลำกล้องแล้วก็ปล่อยคนเถื่อนครับลงไปด้านล่าง ป้อมปืนใหญ่ยิงมาไม่ถึงครับถือว่าเยี่ยมเลย เราจะโจมตีเข้าไปนะครับซึ่งแก้วน่าจะได้ไม่เยอะนะ น่าจะได้ไม่เท่าไหร่นะครับโอเคดูเหมือนว่าจะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีด้านข้างได้นะครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะโจมตีด้านในได้นะครับก็ต้องให้เพื่อนครับมาโจมตีต่อเพราะไอดีของแก้วนะครับหมดแล้วนะครับไม่สามารถที่จะโจมตีต่อได้ ได้มา 31% นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ ก็พอดีนะครับเราสามารถที่จะโจมตีได้นะครับโอเคจบไปที่0ดาว 31% นะครับได้ทองคำเมืองหลวงมาสัก970เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปกัน อันนี้แก้วก็ทำมาได้ถึงขนาดนี้นะครับซึ่งข้อมูลปล้นสะดมนะครับก็จะมีบอกครับว่าแต่ละคนนะครับทำได้เท่าไหร่นะครับว่าถ้าเป็นดาบสีทองครับคือจะตีได้6ตานะครับแต่ถ้าเป็นดาบสีขาวแสดงว่าตีได้5ตานะครับไม่ได้เก็บโบนัส เราก็สามารถที่จะมาชมกันได้นะครับแล้วก็จะมีบันทึกการโจมตีนะครับสามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็ดู replay ได้เลยนะครับว่าเป็นยังไงใครจะตีนะครับก็สามารถที่จะมาดู replay ได้ แล้วก็ยังมีอีกครับเราสามารถที่จะเข้าไปได้ จะมีบันทึกการป้องกันครับก็ให้ดูนะครับว่าทางของเรานะครับป้องกันดีหรือไม่นะครับก็ดูเขตนะครับว่าโจมตียังไง โอเค ยิ่งการใช้ไม้เยอะนะครับแสดงว่าเขาตีมากขึ้นครับฉะนั้นเราต้องกันให้ดีและเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูทางของแก้วนะครับว่าบ้านแก้วนะครับเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ครับยอดเมืองหลวงของแก้วนะครับก็จะเป็นเลเวล3นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมแคนทุกท่านเลยนะครับที่ร่วมสนับสนุนนะครับมาทำการสร้างครับโตไวมากๆเลยนะครับตอนนี้เป็นเลเวล3นะครับก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับที่สามารถที่จะขึ้น บ้าน4ได้แล้วนะครับก็ดีใจนะครับที่หลายคนร่วมเล่นกันนะครับแล้วก็สนุกไปด้วยกันสร้างด้วยกันรบด้วยกันนะครับเรามาดูกันที่ค่ายคนเถื่อนครับแก้วมักจะเพื่อนในแคนครับก็เสนอมาว่ามาช่วยกันอัปเกรดค่ายคนเถื่อนครับให้เป็นเลเวล2ดีหรือไม่นะครับเพราะจะสามารถที่จะอัปเกรดทางฝั่งของค่ายกองทัพนะครับเป็นเลเวล2ได้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับเราจะได้จุดทหารเพิ่มขึ้น1ค่ายนะครับถ้าเราอัปเกรดมันจะเพิ่ม5ช่องครับ3ค่ายเท่ากับว่าเราเพิ่มมา15ช่องก็ถือว่าเยี่ยมเลย แล้วก็ถ้าเราอัปเกรดเป็นเลเวล2แล้วนะครับเราสามารถที่จะอัปเกรดลงฐานได้นะครับก็จะทำให้พวกฐานครับเร็วสูงขึ้นครับก็มาอัปเกรดตัวที่เราใช้บ่อยๆนะครับเพื่อในแคนใช้บ่อยๆอย่างเช่นซูเปอร์ยักษ์แล้วก็พลธนูครับแล้วก็แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับที่เหลือก็ค่อยอัปเกรดทีหลังก็ได้นะครับเน้นอัปเกรดตัวที่เราใช้บ่อยๆนะครับจะได้เยี่ยมเลย แล้วก็ตอนนี้เพื่อนในแคนกำลังทำการ ปลดล็อกซีซั่นครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างใหม่กัน โอเคแก้วจะสร้างใหม่นะครับเราก็จะปลดล็อกของมานะครับคือยังไงก็พยายามนะครับที่จะปลดล็อกของใหม่ให้ได้มากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าปลดล็อกของใหม่เท่ากับว่าเราจะมีอาวุธใหม่นะครับเราจะมีกำแพงใหม่นะครับก็สามารถที่จะเอามาป้องกันได้ดีขึ้นเดี๋ยวแก้วจะมาจัดนะครับให้ดียิ่งขึ้นเลย รอกำแพงได้นะครับก็ 7,521 นะครับซึ่งพอดีเลยนะครับอ๋อไม่พอดีเนาะมันใช้100,000นะครับแก้วมองผิด โอเคเดี๋ยวเราไปดูเขตต่อไป ก็จะเป็นหุบเขาพ่อมดเลเวล1ครับถ้าคุณผู้ชมปลดล็อกครับคุณผู้ชมจะได้ทางฝั่งของ อาคมนะครับก็จะเป็น อาคมเยียวยานะครับที่อยู่ตรงนี้เลยสามารถที่จะใช้ได้นะครับก็ดีเลยนะครับยังไงก็แนะนำให้อัปเกรดครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเหลือเป็นอะไรอ๋อจะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราใช้ นี้ไปเลย ก็จะเป็น เครื่องยิงหอก3อันนะครับแล้วก็จะมีการป้องกันทางอากาศครับอยู่1อันครับแล้วก็ตรงนี้ เราสามารถที่จะสนับสนุนได้นะครับซึ่งแก้วสนับสนุนตรงนี้นะครับขออภัยด้วยนะครับแล้วก็จะปลดล็อกไป โอเคแก้วก็ใช้ทองคำเมืองหลวงหมดแล้วนะครับก็จบไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อนะครับไว้เดี๋ยวแก้วจะมาทำข้อมูลครับว่าข้อมูลสำคัญของเมืองหลวงแคนครับมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันและแข่งคุณผู้ชมครับไปถึงไหนแล้วนะครับตีไปได้กี่สุดสัปดาห์ปล้นสะดมแล้วนะครับของแก้วมาถึงที่ปล้นสะดมที่21แล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้ครับก็อัปเกรดศาลาว่าการเมืองหลวงครับก็จะเป็นเลเวล3แล้วยังไงสามารถที่จะมาพูดคุยได้นะครับหรือผู้ชมท่านใดมีข้อมูลสงสัยนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามได้นะครับแก้วก็ยินดีที่จะตอบนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันโอเควันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ